ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตลาดหลักทรัพย์วันนี้
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ที่ลงหนักอาจจะเป็นแค่กลุ่มรับเหมานะครับ
ค่ะ
ที่
ค่ะค่ะ
ก็กังวลเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 4จะไม่ค่อยดี แล้วก็ การประมูลโครงการใหม่ๆเนี่ยยังไม่ได้เห็นความคืบหน้า นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความผิดหวังเพราะว่า backlog ของกลุ่มรับเหมาตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ได้ขยายตัวขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ ก็คืองานใหม่ๆยังไม่มีเข้ามานะครับ ตรงนี้คงสร้างความกังวลและก็เลยทำให้เกิดแรงขาย
อืม
ส่วนภาพรวมของตลาดเนี่ยผมว่ายังแข็งแกร่งนะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยปตท.วันนี้ปตท.สผ.ก็มา
ค่ะค่ะ ค่ะสองตัว
เรายังคาดหวังเรื่องของฟันโฟไหลเข้าได้อยู่
ค่ะค่ะ
นะครับแม้ว่าเราจะเห็นว่ายังเป็นตัวเลขขายสุทธิ แต่ถ้าไปดู NVDR เนี่ยมันเป็นเน็ตซื้อ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ต้นปี 1.2 หมื่น นะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ภาพรวมเนี่ยมันยังดูโอเคอยู่นะครับเราก็คงไม่ได้ลงไปต่ำกว่า
ค่ะ
1275 อะไรนะครับเราก็ยังมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบ
อืม
1,300 อยู่ในระยะสั้น นะครับ
ค่ะ ก็แนะนำหุ้นกลยุทธ์ยังไงคะวันนี้
ก็
สัปดาห์นี้
เมื่อวานมี พรีวิวของตัวเอเชียเสริมกิจนะครับแล้วก็ไปฟังมาก็น่าสนใจ
ค่ะ ASK ค่ะ
ใช่ก็ผมมองว่าเป็นตัวที่น่าเก็บมากเพราะว่าปันผลเนี่ยถ้าซื้อตรงนี้เนี่ยก็น่าจะ 5-6% แน่ๆ
อืม
นะครับแน่ๆนะครับก็ เก็บได้แล้วก็ผลประกอบการว่าไตรมาส 4โอเคอาจจะไม่ได้ดีเด่นมากนักแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตั้ง provision ที่สูงมากขึ้นหรือการตั้งสำรองที่สูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปี 59 เนี่ยเราคิดว่าโลนของเขาเนี่ยมีโอกาสเติบโตค่อนข้างแรง นะครับก็
อืม
น่าจะมีการเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับตัวรถบรรทุกนะครับซึ่งปริมาณความต้องการใช้รถบรรทุกตอนนี้เนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขา
ค่ะ
ที่บริเวณเขตการค้า เขตเศรษฐกิจพิเศษพวกบริเวณชายแดนเนี่ยก็ปรากฏว่า
ค่ะ
เริ่มมีวอลลุ่มที่มากขึ้นนะครับรวมไปถึงเขากำลังจะขยายธุรกิจไป พวกสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์คล้ายๆสวัสด์ นะครับก็เป็นลมในที่จะเติบโตในอนาคตได้นะครับก็โดยรวมแล้วก็ชอบเอเชียเสริมกิจนะครับซื้อเพื่อเก็บ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
dividend yield แล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นสำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่ม leasing นะครับมีโอกาสวิ่งขึ้นอีกครั้ง
เท่าไหร่
สักครู่นะครับพี่
ค่ะตอนนี้ 20 20นะที่พี่เห็น
ก็ โอ้พี่ คือถ้าเราดูดีเห็นมันก็เป็นหุ้นสุดแกร่งครับ
ค่ะค่ะ
รอบนี้ก็ยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆผมคาดหวังว่าระยะสั้นคงไป 21.50 บาทถึง 22 บาท
อืม ค่ะ 21.50 บาทถึง 22โอเค
ครับ ใช่ครับ
หมดหรือยัง
หมดแล้วเอเชียเสริมกิจ
ไปซีรีส์ S เลย
ครับ
ฟิวเจอร์เป็นยังไงคะ
ฮัลโหล
ค่ะฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ออฟฟิเจอร์ตอนนี้ก็อาจจะเน้นเป็นหน้า long ไว้ก่อนนะครับพี่
ลองไหน
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ
807.8นะคะ
ก็ตอนนี้ยัง long ได้นะครับ long ได้นะครับ
อ่า
ผมคิดว่าคืนนี้ราคาน้ำมันคงไม่ได้ปรับลดลงอะไรแล้วแหละ
ลองนะ
นะครับ
ลองตรงนี้เลยเหรอ
ครับ ลองดูครับ
แล้วปิ งดูขนาดไหนถ้าขึ้นไป
ก็รอปิดสัก813ครับ จากตรงนี้ก็เป็น813
ค่ะ ก็สั้นๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ได้ค่ะปิงเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ